สักครู่นี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะพี่จองปกติในภาษาการเมืองของเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบอกหมามันตาย
ครับ อืม
เห็บหมามันกระโดด
กระโดดอืม
ไปหาหมาตัวใหม่เพราะมันไม่มีเลือดที่ดูดแล้วไงถูกไหมคราวนี้หมามันตายเห็บหมามันไม่ได้ไปกระโดดหมาตัวใหม่เว้ย
อืม
มันเกาะหนู
เออ
เดี๋ยวนี้เห็บหมาเกาะหนู
<laughs> หนู หนูดูมีอนาคตกว่า
มัน มันไม่เคยมีปรากฏการณ์เห็บหมาไปเกาะหนู
เออ
นี่เป็นครั้งแรกในโลกคืออันนี้ National Geographic ต้องมา
เออต้องเขียนที่
เห็บหมาเกาะหนู
เออ
เอออันนี้แปลกนะคะเอออุดรบอกต่อค่ะเอออะไร
รายชื่อลูกนี้
อุดรบอกต่อโอนส่งสลิปลบโพสต์ทันทีอุดรบอกต่อบอกว่ารายชื่อลูกหนี้อุ้งอิงหมื่นเสียหนูสองพันสี่
<laughs> เออ <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่งเฟสสอง
คนละครึ่งเฟสสอง
อ่า
อุ้งอิงหมื่นเสียหนูมาสองพันสี่